สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนแต่งหน้าแบบตลกตลก โอเคค่ะ เข้าใจนะคะ เรามาหน้าสดนะ เราไม่ได้สวยอะไร โอ้ยขอแป้งแป้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้แต่งวันนี้ก็จะมีเป็นพวกแป้ง ต่อไปก็จะเป็นลิปนะ ลิป
ท่านกงซุนมีอะไรเหรอ
จุ๊บจุ๊บ อร่อยเอ๊ะไม่ใช่อร่อย
อ้าวเจิ้งขอจะชีวิตเอาครับ
มากนี่
ฮะ
กล้องไม่โฟกัสเลยอะ ไม่จำเป็นต้องเห็นเนาะอืม อ่า เรามาแต่งกันเลย เริ่มจากทาแป้งเลยนะ
บุญคุณท่านหมอที่ช่วยชีวิตเขาไว้ข้าจะขอจดจำจนวันตาย
ฟุ้งอะ
ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก
โอ้โหเล่นแป้งเล่นแป้งเรา
เจ้าควรจะขอบคุณท่านเปามากนะ
โอเค
ข้าต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง
นี่นะแล้วก็เราก็ทาลงหน้าเลยนะ
ใต้เท้ามา
ตาจะมาอย่างนี้นะ โอ้ โอเค หน้านี้ ต่อไปก็ทาลิป มันก็ไม่ใช่สีแดงอะ มันเป็นสีชมพูเพราะว่าเราทาไปโรงเรียนทุกวัน
หายดีแล้วจริงๆ ข้าน้อยอ้าวจงขอบคุณท่านเปาที่ช่วยชีวิตเอาไว้
มันก็ชมพูเห็นปะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วค่อยพูดขอบคุณใต้เท้า ตอนนั้นเจ้าบาดเจ็บสาหัส แต่ยังดันด้นมาศาลไคฟงตีกลองร้องทุกข์เพราะเรื่องอะไรกันแน่เรียนใต้เท้า
<laughs> น่ากลัว
สาเหตุเกิดจากคดีหญิงมีครรภ์สองรายที่ไหลหยาง
อืม ต่อไปเขียนคิ้ว
ข้ามีการข่าวฟ้องแต่
เขียนคิ้วนี่ก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้
เจ้าเห็นกับตาหรือเปล่า ตอนคดีที่เกิด
ตอนนี้อย่าหัวเราะนะ
ข้าก็เห็นกับตา ต่อมาข้าพยายามสืบหาคนร้ายจะได้ช่วยหญิงมีครรภ์อีกคนหนึ่ง
เขียนเข้าไปเลย อืม
ก่อนที่นางจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
โหจะกลายเป็นจริงจังไหมเนี่ยฉัน ว้าว โอ้เราดูมีคิ้วมากเลยนะ
ถ้าให้เจ้ากับคนร้ายนั่นได้เผชิญหน้ากัน เจ้าจะชี้ตัวเขาได้หรือเปล่า ข้าเจอโต้เถียงกับเขามาก่อน
โอ้โห นี่เป็นแนวใหม่นะคะ
ตำรวจแบบนี้ได้มาด้วย
คิ้วแต่ละคิ้วเนี่ยจะแบบไม่เท่ากัน
ข้ามีความรักจริง ข้าเองข้าจะไม่มีวันลืมอีกด้วย ดี
โอ้โห
แล้วหลงเจ้าโหครับถ่ายทอดคำสั่งให้เปิดศาลคืนนี้รับทราบ
น่ากลัว มันเหมือนตัวอะไรอ่ะมันไม่น่ากลัวนะ มันน่ารักดี มันเหมือนตัวอะไรอ่ะ ไม่สนับสนุนให้ทำตามนะ แต่ก็อืม เราทำเพื่อความสนุกนะ ไม่ตลกก็อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยปิด โอเคค่ะ จบไปแล้วนะกับหน้าตลกมากกอกนะคะ
ไม่ได้ตลกมากข้ารู้ตัวว่าข้าผิดจริง
มากกอก
แล้วทำไมจึงต้อง
มากกอกนะคะก็โอเคบ๊ายบาย
ทำไมจะโทษคนข้า
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
สาเหตุเพราะเจ้าเป็นคนมีฝีมือพอตัว
เดี๋ยวเราก็ส่วนมากก็จะเป็นที่โรงเรียน อันนี้ก็ไม่มีเพื่อนไงเราอยู่ที่บ้าน
หากทำให้วุ่นวายตอนอยู่ในคุก
โอเคไม่มีเพื่อน คลิปนี้ก็
อีกอย่างหนึ่งเจ้ามีความผิดหรือไม่ยังต้องให้ข้าพิจารณา
มาเดี่ยวนะคะ ฝากติดตามกดไลค์และสักตะไคร้ใส่ต้นหอมให้ด้วยนะ
ไม่ใช่ใครจะมาพูดเปล่าๆได้
บ๊ายบาย
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
เอาไปแต่งตามนะ